นะฮะแต่เคสนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าตายเพราะฉีดแอสตราเซเนกาเข็มแรกแล้วทีนี้ญาติก็จัดงานศพ แล้วปรากฏว่าวิญญาณของน้องคนนี้วัยสิบเก้าปีคนนี้มา สิง ร่างของญาติเขาว่ากันอย่างนั้น น้องออนกัญญาเชยวัดเกาะหรือว่าน้องพันธ์ครับอายุสิบเก้าปี หลังน้องฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกแต่แพทย์ไม่ได้ระบุว่าเกิดจากอะไรนะฮะ อันนี้ครอบครัวเขาคิดกันไปเองแล้วติดใจบอกว่าน่าจะมาจากวัคซีนนั่นแหละ แล้วก็นำร่างของน้องมาบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดประดุกอำเภอบางบัวทองที่นนทบุรี ปรากฏว่าขณะสวดศพเป็นคืนที่สี่ จู่ๆป้าของน้องพันธ์ร้องไห้เลยฮะป้านะ ทุกคนก็ตกใจ ช่างภาพในงานซึ่งเขาว่ากันว่าชอบนั่งวิปัสสนากรรมฐานแล้วมีจิตสัมผัสสื่อถึงวิญญงวิญญาณอะไรนี่ได้เนี่ยบอกว่านี่ไงน้องพันธ์มาแล้วน้องพันธ์มาแล้ว
อืม
คุณแม่ของน้องพันธ์คุณแม่ณัฐรดาก็เลยวิ่งไปกอดพี่สาวทันทีซึ่งมีศักดิ์เป็นป้าของน้องพันธ์เพราะเชื่อว่านี่ในร่างของป้าน่าจะเป็นลูกสาว สิงในร่างอยู่ นะแล้วบอกว่าพี่สาวตนเองมีอาการปวดหัวตื้อๆทั้งวันไม่มีแรง พอสวดศพเสร็จปั๊บนั่งหายใจลึกๆแล้วร้องไห้ออกมา พอช่างภาพที่แบบสื่อถึงวิญญงวิญญาณได้เลยบอกว่าลูกสาวมาสิงพันธ์มาสิงนั่นนะวิ่งไปหาเลยแล้วถามเลย ลูก อย่ามาบอกอะไรแม่หรือเปล่า รักมาก ดูแลแพรวาลูกสาวของเขาด้วยนะ แล้วถือโอกาสนี้บอกรักลูกกันไปแล้วอโหสิกรรมให้ทุกอย่างเลยบอกว่าลูกไม่ต้องห่วงทางนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะ แม่ของผู้ตายเชิญครับ
เขาก็ร้องไห้ใหญ่ในร่างพี่สาวหนูนะคะคือคือพี่สาวหนูร้องไห้แบบ ร้องไห้แล้วก็พูดเสียงเบามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หนูก็เข้าไปกอดแล้วก็ถามว่าน้องพันธุ์น้องพันธุ์เป็นยังไงมั่งลูกอะไรอย่างเงี้ย หนูหนูเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาแบบเหมือนไม่มีแรงอะไรเงี้ยแล้วหนูมาเนี่ยหนูจะมา บอกอะไรแม่เหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขารักแม่มากค่ะเขารักแม่มากแล้วเขาก็อยากให้แม่ดูแลแพรวาให้เขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณนัชชารีครับคุณป้าที่ถูกน้องพันเข้าร่างเขาเชื่อกันอย่างนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าตอนรู้สึกเหมือนมันหนักหนักที่มือแล้วเหงื่อออกลุกไม่ขึ้นแล้วเหมือนคนจะเป็นลม และจากนั้นไม่รู้สึกตัวอีกเลยแล้วสัก